เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่ง ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สอง ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สาม ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะยี่ห้อ ชาร์ปนะ ชาร์ป รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น อยู่ตรงไหนรุ่นรุ่นยูฮูยูฮูอยู่ตรงไหนตรงเสียงหน่อยตรงเสียงหน่อยยูฮูโอ้อยู่นี่อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างนะรุ่นอยู่ตรงนี้นี่นี่นะพัดลมไฟฟ้ากระแสสลับชนิดตั้งพื้นอ้าวตั้งพื้นนะไม่ใช่ตั้งโต๊ะ <laughs> นะตั้งพื้นตั้งพื้นนะช่างทวีปบอกผิดนะตั้งพื้นสิบหกนิ้วนะรุ่น พี เจ ขีด เอส แอล หนึ่งหกสี่ขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร นะ สี่ร้อย มิลลิเมตร เขาบอกวิธีใช้ข้อแนะนำใช้สร้างลม <laughs> ใช้สร้างลมนี่พัดลมยี่ห้อนี้ใช้สร้างลม <laughs> นะโอเคนะพัดลมใช้สร้างลมนะอันนี้ โอเค อาการเจ้าของบอกว่าไม่หมุนนะเป็นจังใดถึงไม่หมุนนะโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีป จะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะเป็นอาการไม่หมุนอย่างที่เจ้าของก็แจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะ โอเคกด speed เบอร์หนึ่งเซเอาเบอร์หนึ่ง ไม่หมุนจริงๆด้วย นี่ไม่หมุนนะไม่หมุนไม่หมุนโอเค เอาเบอร์สองเด้เบอร์สอง เบอร์สองก็ไม่หมุนนะ เอาเบอร์สามเด้เบอร์สามให้แก้ตัวอีกทีนะแต่ยังเบอร์สามยังไม่หมุนแล้วก็ <laughs> เจ็บตัวแน่เบอร์สาม ไม่หมุนนะโอเคนะหนึ่งสองสามไม่หมุนเลยนะนิ่งเลยนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนิ่งเลยโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะถอดปลั๊กก่อนนะ อันตรายนะอันตรายปลอดภัยไว้ก่อนนะอย่าเล่นกับไฟเชียวนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะ อ้าวนะวิธีตรวจสอบพัดลมไม่หมุนนะ ก่อนอื่นนะเราก็จะใช้มิเตอร์มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะตั้งไปที่คูณสิบเลยนะนี่คูณสิบนะหมุนมิเตอร์ไป นี่นะ หมุนไปที่คูณสิบเลยนะคูณสิบเราไม่ต้อง adjust แล้วนะไม่ต้องปรับค่ามันแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ต้องการค่าที่แน่นอนนะเราไม่ต้องการค่าที่แน่นอนเพราะนั้นเราไม่ต้องไปปรับหรอกนะไม่ต้องไปปรับ นะวิธีตรวจสอบนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มค่อมไปที่นี่ขั้วปลั๊กนี่เลยนะจิ้มค่อมไปเลยนะ ดำอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะแดงอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะไม่มีปัญหานะ no problem นะ <laughs> ฝรั่งเขาบอก no problem นะ no problem <laughs> ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา แล้วเราก็ไปกด speed พัดลมนี่นะลองกดเบอร์หนึ่งเด้แล้วดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะโชว์ เป็นไงเข็มไม่กระดิกเลยนะเบอร์หนึ่งนะเข็มไม่กระดิกเลยอ่ะลองเบอร์สองเถอะนะเบอร์สอง เบอร์สองเข็มเป็นไงนิ่งสนิทเลยนะ เข็มมิเตอร์ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมนะเข็มมิเตอร์ก็ไม่ขึ้นอ่ะลองเบอร์สามได้เบอร์สามเป็นไง เบอร์สาม อ่านะ เบอร์สามก็ไม่ขึ้นนะเข็มนิ่งเงียบเลยนะเข็มไม่กระดิกเลยนะ โอเคนะถ้าปัญหาแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะลื้อออกมาเลยนะ ถอดพัดลมออกมาตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์กันก่อนนะถ้าอาการแบบนี้นะ แต่อย่าลืมนะพวกเรานะถ้ามือใหม่นะ ถ้าเราเป็นช่างมือใหม่หัดซ่อมนะเราก็ต้องตรวจสอบสาย เอ ซี นี้ก่อนนะ ตรวจสอบสาย เอ ซี ก่อนนะว่าขาดในไหมนะแต่ช่างทวีปละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคิดว่าคงไม่ขาดนะขาดยากนะโอกาสที่จะขาดยากนะนอกจากช็อต ช็อตขาดแค่นั้นเองนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์กันนะถอดพัดลมออกมานะเอาละนะต่อไปนะก่อนอื่นเราก็จะถอดกระจังพัดลมออกมาเลยนะวิธีถอดนะแล้วก็นี่มันมีล็อกนี่ล็อกกระจังอยู่นี่เห็นไหมแล้วก็ง้างออกมา ง้างออกมานะแล้วก็งัดนะงัดกระจังออกมานะงัดงัดออกมาแล้วก็งัดขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีนะเดี๋ยวก็ออกนะเดี๋ยว อืมนะ อืม อืม ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วต่อไปจุกล็อกใบพัดลมนะเวลาเอาออกหมุนตามเข็มนาฬิกานะ อืมออกมาแล้วดึงออกมานะดึงออกมาอืม ต่อไป นะแหวนล็อกกระจังพัดลมด้านหลังเวลาเอาออกนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ อืมออกมาแล้วดึงออกมาอืม ต่อไปนะเราก็จะเอาหน้ากากพัดลมออกนะเนี่ยกระจังมีน็อตสี่ตัวนะขันออกมา หนึ่ง สอง สามอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละออกมาแล้วนะดึงออกมาออกมาแล้ว ต่อไป อีกจุกดึงสายนะจุกดึงสายรุ่นนี้นะก็ไม่มีสกรูยึดนะดึงออกมาได้เลยนะดึงออกมาได้เลย นะดึงออกมาเลย อืมออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไปน็อต น็อตยึดกะโหลกนี่น็อตยึดกะโหลก ขันออกมา เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไปนะน็อตยึดก้านสาย นะน็อตยึดก้านสายด้วยนะขันออกมาด้วยนะขันออกมาด้วยเวลาเอาน็อตยึดก้านสายออกนะยี่ห้อชาร์ปรุ่นนี้นะ เราต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะเนี่ย เห็นไหม นะ ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะรุ่นนี้นะไม่เหมือนรุ่นอื่นเขานะเนี่ย นะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว ดึงออกมา เอาละนะ เรียบร้อย ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตยึดขาตั้งมอเตอร์นะ นี่นี่นะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะขันน็อตตัวนี้ออกมานะ เอาละนะ เอาแค่หลวมก็พอนะ ไม่ต้องเอาออกนะ คาไว้เงี้ย เนี่ยนะ คาไว้เงี้ยนะ คาไว้เงี้ย เราคลายออกมาเพื่อเพื่อให้ขาตั้งมอเตอร์มันหลุดแค่นั้นเองนี่หลุดออกมาแล้วนะ เอาละนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะ คลายน็อต น็อตที่มันยึดสาย สายมอเตอร์พัดลมไว้เนี่ยนะ มันตึงนะ มันยึดสายพัดลมไว้เนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนะ มันยึดสายพัดลมไว้นะ เดี๋ยวเราจะถอดฝา ฝาครอบมอเตอร์ไม่ได้เนี่ยนะ ถอดฝาครอบไม่ได้ เราต้องคลายออกมาก่อนนะ คลายออกมาก่อน นะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะ อ่า ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ต่อไปนะ จับนอนเลย จับนอน จับนอนนะ จับนอนเลย อ้าวละนะ ช่างทวีปก็ได้จับพัดลมนอนลงแล้วนะ โอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะถอด ถอดแคปออกนะ นี่ นี่ เห็นไหม นี่แคปนะ ถอดแคปออก จะมีน็อตยึดอยู่เห็นไหมนี่นะ ถอด ถอดน็อตออกก่อนนะ ขันออกมา น็อตยึดแคป อืม ออกมาแล้วนะ ออกมา ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตยึด น็อตยึดฝาครอบมอเตอร์นะ น็อตยึดสเตเตอร์นะ ขันออกมา หนึ่ง
มามาหาป๋าแล้วเนี่ย
สอง
ป๋าไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สด สาม ซื้อด้วย
อ๋อซื้อมาครบแล้วเหรอเนี่ย
ยัง ยัง สี่ตัวออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็ดึงฝาครอบออกมาได้เลยนะ ดึงฝาครอบออกมาเลย ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึง อืม ออกมาแล้ว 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 เอาละนะ ต่อไปนะ นี่นี่เราก็จะเห็นแล้วนะ นี่เทอร์โมฟิวส์เห็นไหมนี่ดำๆนี่นะ หัวกระเปาะดำๆนี่ ขามันขาวๆสองเส้นนี่นะ สองเส้นนี่นะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์กันนะ ว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะ วิธีตรวจสอบเดี๋ยวเราก็จะต้องตัดสาย cable tie ที่มันมัด มัดหัวสายมอเตอร์พัดลมเนี่ยออกก่อนนะ ตัดออกหมดเลยนะเนี่ยสามเปาะเนี่ยนะตัดออกหมดเลยนะ เพื่อสะดวกในการตรวจสอบนะเนี่ยแต่ช่างทวีปก็จะตัดออกเลย เนี่ยนะใช้ครีมตัดออกเลย ตัดออกเลย เดี๋ยวเราค่อย มัดให้เขาใหม่นะ ตัดออกไปก่อน ตัดออกไปก่อน อืมระวังโดนสายไฟนะ ระวังโดนสายทองแดงนะ อืม อืม ระวังโดนสายทองแดง อืม เห็นนะเราก็จะเห็นขาเทอร์โมฟิวส์แล้วนะสีขาวๆนี่เห็นไหมสองขานะเทอร์โมฟิวส์มีสองขานะเนี่ยนะสีขาวเล็กๆนี่นะเดี๋ยวเราก็จะดึงท่อหดออกมานะ ดึงท่อหดออกมาเลยนะท่อหดที่มันจำอยู่กับสาขาเทอร์โมฟิวส์เนี่ยนะดึงออกมา อืม อืมเอาละ จุดต่อขาเทอร์โมฟิวส์นะเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบกันนะวิธีตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์นะ นะเดี๋ยวเราก็จะตั้งมิเตอร์นะมิเตอร์เข็มเนี่ยนะตั้งไปที่คูณสิบเลยนะเนี่ยนะคูณสิบ เนี่ยนะตั้งที่คูณสิบเลยนะไม่ต้อง adjust นะ ไม่ต้อง adjust zero หรอกนะเพราะเราไม่ต้องการค่าที่แน่นอนนะ เนี่ยนะแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มค่อมไปที่ขาเทอร์โมฟิวส์นี่เลยทั้งสองขานี่เลยนะ แดงอยู่ฝั่งไหนก็ได้ดำอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ จิ้มไปเนี่ยจิ้มค่อมไปเงี้ยนะ เนี่ยนะจิ้มไปที่ขาสองขานี่เลยนะจิ้มค่อมไปเลยแล้วดูมิเตอร์เทนะเข็มกระดิกไหมนะเอ้าช่างจะจิ้มแล้วนะหนึ่งสองสามโช เข็มกระดิกไหม เข็มไม่กระดิกเลยเห็นไหม เข็มนิ่งสนิทเลยนะเอาลองสลับขั้วมิเตอร์เด้นะลองสลับสายมิเตอร์เด้เอาดำไปไว้ซ้ายมั่งนะเอาแดงมาไว้ขวามั่งอ่าแล้วจิ้มค่อมไปแบบเมื่อกี้เนี่ยนะหนึ่งสองสามโช เข็มขึ้นไหมไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ กลับบ้านเก่าไปแล้วนะเดสมอลเล่นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนกันแล้วนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนะวิธีวิธีเอาออกนะวิธีเอาออกเดี๋ยวเราก็จะตัดนี่ ตัดโคนสาโคนขาเทอร์โมฟิวส์นี่เลยนะที่เป็นขาวๆเนี่ยนะตัดให้ชิดให้ชิดสายสายไฟเลยนะ เนี่ยตัดตัดออกเลยนะตัดออกเลย อืมนะออกข้างหนึ่งแล้วนะอีกข้างหนึ่งข้างนี้ นะข้างนี้ต้องระวังหน่อยนะเนี่ยเห็นสายทองแดงไหม เนี่ยเห็นสายมอเตอร์ไหมเนี่ยสายทองแดงนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่นะสายทองแดงอยู่นี่นี่เห็นไหม นี่นะต้องระวังนะอย่าตัดขาดนะตัดขาดแล้วงานงอกเลยนะ <laughs> งานงอกงานงอกนะขอบอกขอบอกนะระวังนะ อย่าตัดอย่าตัดสายทองแดงนะตัดเฉพาะขานี่ขาเทอร์โมฟิวส์อันนี้นะขาวๆนี่นะขาวๆนี่ นะ ตัดเฉพาะขาเทอร์โมฟิวส์นะ สายทองแดงนี่อย่าไปตัดเชียว อืมเอาละขาดแล้วนี่นะออกแล้วออกแล้วนะ ออกแล้วออกแล้ว นะแล้วก็ดึงออกมานะ ดึงออกมาโอ้ก็ทาวานิชไว้แน่นเลยเอาละออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนี่ค่าเท่าไหร่ดูเซ นะค่าเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่ ร้อยสามสิบองศาซีสองแอมป์นะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปขอเวลาไปเบิกอะไรมาก่อนนะคอยสักครู่ อ้าวละนะช่างทวีป ก็ได้เบิกเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาแล้วนะ ค่าของมันร้อยสามสิบองศาซีสองแอมป์นะเท่ากับของเดิมเขานะเท่ากับของเดิมเขา โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยวิธีใส่วิธีใส่นะเดี๋ยวเราก็จะสวมสวมท่อหดไปก่อนนะท่อทนความร้อน เบอร์หนึ่งนะ นะเนี่ยนะท่อทนความร้อนนะเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเนี่ยสวมไปก่อน นะสวมไปก่อนนะ โอเคนะแล้วเราก็ มัดไปเลยนะเนี่ยนะมัดไปกับปลายปลายสายไฟนี่เลยนะมัดไปเลยมัดไปเลย มัดให้แน่นเลยนะ อืมนะ นะข้างนี้ก็มัดไปนะ เอาละ นะตะกัวตะกัวบัดกีเลยบัดกีเลยตะกัวไล่ซะหน่อยนะ อืม เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้ นี่นะท่อทนอ่าท่อทนความร้อนนะสวมปิดไปนะ สวมปิดรอยที่เราจำจำสายไว้เนี่ยนะ ป้องกันให้ไม่ให้มันช็อตนะใครมีท่อหดก็ใช้ท่อหดได้นะ ใครมีท่อหดก็ใช้ท่อหดนะแต่อันนี้ช่างทวีปเขาใช้ ท่อทนความร้อนนะก็ใช้ได้ สวมไป นะ โอเคนะเก็บสายให้เรียบร้อยเก็บสายให้เรียบร้อย cable tie มัด อืม อืม มัดไปก่อนกระเป๋าหนึ่งนะ อืม นะ อีกกระเป๋าหนึ่งตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อีกกระเป๋าหนึ่ง อืม เอาละนะ ตัดนะ cable tie ส่วนที่ยาวออกมานี่ตัด โช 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 เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยประกอบเข้าที่เดิมเลยฝาครอบปิดไปเลย เอาละนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะลงแล้วนะน็อตยึดสี่ตัว นะเวลาไขนะไขตรงข้ามนะไขตรงข้าม เอาละไม่ต้องแน่นนะพอมันตึงก็หยุดนะโอเค ตรงข้ามนะขันตรงข้ามขันตรงข้าม นะยังไม่ต้องขันแน่นนะพอตึงแล้วก็หยุดเลยนะ เอาละ ต่อไปอีกสองตัว นะทั้งหมดสี่ตัวนะสี่ตัว อึ๊บ เอาละดูสิ ดูสิเป็นไง อ่านะฝืดนะ ฝืดนะฝืดฝืดเดี๋ยวเราก็ใช้ค้อนเคาะหน่อยนะ เคาะสเตเตอร์เนี่ยนะเราก็ใช้ค้อนเนี่ยนะค่อยๆเคาะสเตเตอร์นะค่อยๆเคาะไปนะ ค่อยๆเคาะไปนะ เป็นไงอ่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมจะได้แล้วนะลื่นแล้วลื่นแล้วนะโอเคนะเราก็ขันให้แน่นเลยนะ นะขันน็อตให้แน่นเลยนะขันเลยขันแน่นเลยนะขันตรงข้ามนะ อึ๊บ เวลาขันน็อตนะขันตรงข้ามนะ อึ๊บ อึ๊บเอาละ เป็นไงดูซิ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอเคนะแล้วก็ใส่ใส่ขาตั้งมอเตอร์นะ เนี่ยนะใส่ขาตั้งมอเตอร์พัดลมนะเข้าไปใน tower นี่เลยนะนี่ใส่เข้าไปในนี้เลยนะใส่เข้าไปในนี้เลย เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ สายนะ เข็มขัดรัดสายนะนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะ ใส่ไป ขันน็อตยึด เอาละเรียบร้อยจับตั้งเลยจับตั้งจับตั้งนะมันนอนมานานแล้วจับตั้งจับตั้ง อ้าวละนะช่างทวีปก็ได้ยกพัดลมตั้งขึ้นมาแล้วนะยกตั้งขึ้นมาแล้ว ต่อไปนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตยึดแคปนะน็อตยึดแคป เอาละเรียบร้อยต่อไปก้านทรายก้านทราย อืมน็อตยึดก้านทราย เวลาใส่นะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ ทวนเข็มนาฬิกา เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป กะโหลกกะโหลกใส่ไป น็อตยึดกะโหลก นะใส่ไป เอาละ จุกดึงสายใส่ไปกดลงไปเลยนะ กดลงไปได้เลย โชว์เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ต่อไป กระจังหน้าหน้ากากหน้ากากนะใส่ไป นะน็อตยึดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยกระจังครอบใบพัดลมด้านหลัง ใส่ไป แหวนล็อกกระจังนะแหวนล็อกกระจัง ใส่ไป นะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะหมุนตามเข็มนาฬิกา เอาละใบ ใบ ใบใส่ไป จุกล็อกใบ นะ ทวนเข็มนาฬิกานะเวลาใส่ เอาละ เรียบร้อยกระจังครอบใบพัดลมด้านหน้า ใส่ไป เข็มขัดล็อกกระจังนะใส่ไป อึ๊บเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบเสียบปลั๊กก้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะใช้ได้ไหมเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วกด speed เบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์หนึ่งหมุนแล้วหมุนแล้วนะหมุนแล้วนี่ หมุนด้วยสายด้วยนะทั้งหมุนทั้งสายเลยโอเคนะต่อไปเบอร์สองที่เบอร์สอง อ้าวเบอร์สองก็เร็วขึ้นมาอีกเห็นไหมเยียบเลยนะเบอร์สอง อ้าวต่อไปเบอร์สามที่เบอร์สาม นี่นะเบอร์สามก็หมุนนะ เย็นเจี๊ยบเลยโอเคนะพัดลม ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ